ใครลงโบนัสตรงนี้มึงรวยตับแตกเลยนะโอ้โห8หลังเยเจ้7-8เหยียบหัวดังเบ๊ะแบบให้กูเสียแบบหมดสิ้นเนื้อประดาตัวมึงทำได้เปล่ากินอีกแล้วเพื่อนๆทำไมมันกินง่ายจังเลยวะกูอยากแบบเสียแบบหมดตัวมึงทำให้กูได้เปล่า กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่หลอนชักไพ่อีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับมากับทุน100 บาทเท่านั้นจะเอาเงิน100 บาทมารีวิวนะครับเทคนิคการเล่นบาคาร่าที่ดีที่สุดในยุคนี้กันอีกเช่นเคยเพื่อให้เพื่อนๆนะครับนำไปปรับปรุงแก้ไขประยุกต์ใช้กับเทคนิคเดิมที่เพื่อนเคยใช้อยู่นะครับอาจจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่สนใจนะครับกลุ่มนำเล่นนะครับกดเข้ามาได้เลยที่ลิงก์ปักหมุดนะครับกลุ่มบอกเปอร์เซ็นต์ดีๆของสล็อตแล้วก็มีนะครับเพื่อนๆกดเข้ามาได้เลยที่ลิงก์ปักหมุดนะครับผมโอเคมาวันนี้นะครับทุน100 บาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆเป้าหมายของเราวันนี้คือ10 เท่าของเงินทุนคือ 1,000 บาทนั่นเองมาเล่นแบบชิวๆกันไปนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมเลือกห้องที่ไม่มีเขาไพ่มังกรเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมตรงนี้สำคัญมากๆนะฮะเพื่อนๆมีมังกรมันเล่นยากนะครับโอเคมาเจอห้องนี้พอดีนะครับมา ลุยไปเลยแล้วกัน ตรงนี้นะครับรอบล่าสุดน้ำเงินเคยไหลมาเป็น2ตัดและแดงมาขั้น1แล้วก็มีน้ำเงินมา1ทีนะครับตรงนี้มีท่าทีว่าน้ำเงินจะไหลนะครับดูจาก3เกลือประกอบไปด้วยนะจ๊ะ3เกลือตัวนี้ตัวโป่งตัวทึบแล้วก็ไม่ขีดนะฮะมีท่าทีนะครับ pattern ของรถแบบตรงนี้แม่งก็เป็นแบบสลับด้วยนะโอเคเป็นใจให้ลงไปที่น้ำเงินนะเพื่อนๆจัดไปเสียมาตรงนี้เปิดมาเป็นหน้า3 3แล้วอะไร3แล้วก็10พ่อมึงอ่ะเฮียโอ้โห เสียจะไม่แหลกโอ้เย็ดเค นะครับ7-7เอากูแล้วไอสัตว์มึงเอากูแล้ว นะฮะ โอ้โห ขอร้องละนะครับเพื่อนๆโอเค มาตรงนี้นะครับใส่ไปที่แดงนะครับที่100 บาทนะครับ pattern ตรง roadmap ตรงนี้เป็นแบบสลับอีกแล้วนะครับแต่อันนี้เริ่มต้นที่แดงล่าสุดเป็นน้ำเงินนะครับมีวี่แววว่าจะมาแดงเป็นปิดและเป็น pattern สลับนะครับผมโอเค จัดไปนะครับเพื่อนๆกูว่าน้ำเงินมันไม่มาแล้วล่ะเสมอขีดทับ2ขนาดนี้นะยังไงก็ต้องเป็นแดงนะครับเพื่อนๆจัดไปอย่าให้เสียตรงนี้ของเรายังไม่ได้เงินสักบาทเลยนะครับแม้แต่กี้นี้เสมอเกือบตายนะครับเพื่อนโอเคปับปับปับมาตรงนี้โอ้โหปอก8เจ็ดเค8-0นะครับใครลงโบนัสตรงนี้มันรวยตับแตกเลยนะโอเคนะครับเพื่อนจัดไป นะครับ เขาไพ่ส่งๆมาเป็นปิงปองแล้วบอกเพื่อนๆนะ ดูนะครับปิงปองรอบล่าสุดที่เล่นมาเนี่ย3ตานะฮะตรงนี้มาก็3ตาละ ผมว่ามันน่าจะเป็นปิงปองอีกนะเพื่อนๆดูจากทรงนะครับผมโอเคนะครับเชื่อมั่นในปิงปองแล้วกันเนื่องจากปิงปองไหลมา3ตาตรงนี้นะครับจัดไปอย่าให้เสียถ้าไม่นับเสมอตรงนี้นะ2อันมันก็จะเป็นเข้าไปปิงปองนะครับโอเคเพื่อนๆจัดไปอย่าให้เสียเชื่อมั่นในปิงปองนะครับใส่ไปที่น้ำเงินตัดตะกี้ออกแดงมาตรงนี้โอ้โหทำให้หลุดมือแม่งแหกหมานแล้วแหกหมานแล้วกูว่าแล้วโอ้หนาเก่าตามเลยซีกูถามจริงจัว5จัว6โอ้โหโกงไปนี่มึง โอ้โหทำให้หลุดมือนะจากจะป๊อก9แม่งมาให้กูลุ้นแบบหน้าสิวหน้าขวานนะเพื่อนๆนะ โอเค นะครับ มาตรงนี้เพื่อนๆ มันจะมาเป็น ปิงปองอีกไหมวะ <laughs> นะตานี้นะครับเป็นแดง3ตัดนะครับแล้วก็น้ำเงิน2ตัดแล้วมาเป็นปิงปอง1 2 3 4 5ตานี้นะครับผมชอบแทงแดงเอ้าไอ้เหี้ยแม่งเล่นไม่ทันควยเอ้ยชิบหาย ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆนะโอเคนะครับแม่งไม่กดไม่ทัน <laughs> ข้าจะบอก เย็ดแม่ม นะครับโอ้โหไอสัตว์ดีแล้วกูมาเล่นไอ้เหี้ย <laughs> โอ้โห เว้ยเย็ดแม่งกูถามจริงเกือบแล้วกูเกือบใส่ไปแล้ว390 บาทสุดท้ายของกูนะครับโอเคเพื่อนๆเขาไม่เปลี่ยนอีกแล้ว นะฮะปิงปองกูไม่มาแล้วนะเพื่อนๆนะ โอเคนะครับดูจากตรงนี้เพื่อนๆตั้งแต่เริ่มเล่นห้องมาน้ำเงินไม่เคยไหลเกิน2เลยนะจะมีแบบเป็นปิงปองปิงปองมาแล้วก็2ตัดแล้วก็ปิงปองแล้วก็น้ำเงิน2ตัดนะครับตานี้เพื่อนๆยังไงก็เป็นแดงนะครับยังไงก็เปลี่ยนไปเป็นแดงแน่นอนนะเพื่อนๆใส่ไปเลย390 บาทกูมี 390,000 กูใส่ 390,000 เลยนะไม้นี้นะครับ <laughs> ยังไงก็เปลี่ยนเพื่อนๆนะครับจากประสบการณ์ที่เล่นมาอย่างช่ำชองนะครับมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถแล้วก็ไปนอนศาลาเอานะครับผมมาตรงนี้390 บาทแล้วทำไมมึงเปิดช้าจังเลยนะฮะเปิดมาตรงนี้เป๊ะ4แต้มขอเป็นสูงๆโอ้โหพ่อมึงสูงเกิน จั่วขวดโอ้โห8หลังเย็ดเจ้7-8เหยียบหัวดังเบ๊ะไป1สเต็ปเพื่อนๆเย็ดเคเวลิกูดนะครับสวยงามอารามแท้เย็ดเคนะครับโอเคเพื่อนๆตรงนี้สวยอีกแล้วนะฮะโอเคนะครับมาจากตรงนี้เพื่อนๆปิงปองตั้งแต่3ตัดมานะครับตั้งแต่เข้าไป3ตัดตรงนี้นะครับแดงไม่เคยไหลเกิน2อันเลยเพื่อนๆนะครับ นอกจาก3ตัดตรงนี้นะครับเป็นปิงปองแดงปิงปองแดงมาตลอดไม่เคยไหลเลยนะครับตานี้ผมก็ว่ายังไงมันก็ไม่ไหลอีกแหละนะครับดูจากทรงนะครับผมโอเคไป แต่น้ำเงินนี่มีไม่อะไรนะถ้าตานี้น้ำเงินใหม่ตาต่อไปน้ำเงินน่าจะเป็น2ตัดได้นะเพื่อนๆ โอเคนะครับเพราะตาล่าสุดเนี่ยมัน2ตัดไง โอเคนะครับมาป๊อก8นะตรงนี้โอ้โหไม่ได้ป๊อก8กู7แต้มนี่หว่ากูนึกว่า10กับ8เย็ดเคนะครับมองไม่ชัดนะเพื่อนๆนะมันตัวเล็กนะครับโอเค7-2ตรงนี้เย็ดเคโอ้โห กินมาแบบรัวๆกูยังไม่เสียสักไม้กูอยากโดนจังเลยขอแบบดีๆได้ป่ะแบบให้กูเสียแบบหมดสิ้นเนื้อประดาตัวมึงทำได้เปล่านะสัตว์เย็ดเคมาเพื่อนๆอย่างที่บอกไปนะครับไม้ตะกี้นี้ถ้าน้ำเงินมาตรงนี้มีสิทธิ์ที่น้ำเงินจะไหลมาเป็น2ตัดต่อเพราะว่ารอบก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นแดงเนี่ยน้ำเงินมา2ตัดนะเพื่อนๆนะสถิติและก่อนหน้านั้นก็มา2ตัดเหมือนกันนะสถิติมีไว้ให้ดูนะเพื่อนๆสถิติสำคัญมากสังเกตดูดีๆนะครับตานี้ใส่น้ำเงินไปที่100 บาทนะเล่นแบบเป็นแบบชิวๆนะเพื่อนๆ โอเคนะครับโปะมาตรงนี้ โปะมาโอ้โห6แต้มเท่านั้น มัน3แต้มขอตัวต่ำกว่า3สวยเพื่อนๆกินมาหนึ่งทีนะครับที่100 บาทนะครับผมโอเคนี่ครับ <laughs> เอ้าเพื่อนๆไป นะครับผมจัดไปอย่าให้เสียมาตรงนี้นะครับน้ำเงินไม่เคยไหลเกิน2ตานี้ยังไงก็เปลี่ยนเป็นแดงเขาไพ่1 2 1 2นะเพื่อนๆนะเขาไพ่1 2 1 2นะครับผมเพื่อนๆโอเคนับมาตั้งแต่ตรงนี้นะตั้งแต่ เสมอ2รอบทับน้ำเงินตรงนี้นะครับมาจะเป็นเขาไพ่1 2 1 2นะครับเขาไพ่แดง1น้ำเงิน2แดง1เขาไพ่1 2 1 2นะเพื่อนๆดูแล้วจดไว้นะครับแอดมินเขาบอกดูถึง1 2 1 2ย่านสู้จำอะไรนี่แหละแล้วก็มาถามอีกเขาไปนี่คืออย่างครับ <laughs> โอเค88นะครับเปิดมาตรงนี้88 88จะขอป๊อกก่อนตรงนี้เย็ดเคนะครับมึงจั่ว7ไปแล้วยังไงกงก็อยู่กูนะฮะโอเคเขาไพ่1 2 1 2ของเรา 7K มาอีกแล้วเพื่อนๆผมว่ายังไงมันก็ยังไม่เปลี่ยน นะครับโอเคเพื่อนๆจัดไปตอนนี้เหมือนอย่างที่คุยกันไว้นะครับผมแดงมาเป็นปิงปองเพื่อมาเชื่อมต่อเข้าไพ่1 2 1 2ให้เราดังนั้นตาเมื่อกี้นะครับผมแดงมา1จุดตานี้ยังไงก็เป็นน้ำเงินนะเพื่อนๆจัดไปอย่าให้เสีย นะครับโอเคไป200 บาทเลยละกันนะครับเพื่อนๆตานี้จุดจวดจวดนะครับสัตว์ไปขอแบบดีๆเปิดมาแล้วชนะเลย มาปั๊บมาโอ้โหหน้า5 7K ต้องจั่ว3กับ4เท่านั้นโอ้โหจั่วมาเป็น2ไม่เป็นไร7แต้มตรงนี้โอ้โห จั่วนะจั่วมายา4กับ5สวยนะครับจั่วโกงมาตรงนี้ 7K 7-4เหมือนเดิม กินอีกแล้วเพื่อนๆทำไมมันกินง่ายจังเลยวะกูอยากแบบเสียแบบหมดตัวมึงดำให้กูได้เปล่า <laughs> ปากดีเหี้ยนะครับ โอเคเพื่อนๆโอ้โหตอนนี้แม่งกำไรมา 1,200 บาทนะครับกำไร 1,100 พอดีนะแต่เอาอีกสักไม้หนึ่งแล้วกันเอามันเป็น10ไม้เพื่อนๆผมเล่นมา9ไม้ผมยังไม่เสียเลยนะตอนนี้นั่งนับอยู่ว่าเล่นมา9ไม้ยังไม่เสียเลยครับเดี๋ยวมึงมาเจอ10ไม้ของกูนะครับตรงนี้ไปเพื่อนๆครับให้1212ของเรานะครับย้ำไปที่น้ำเงิน200 บาทนะจ๊ะโอเคมึงเคยเห็นเปล่า10ไม้รวดน่ะ10ไม้รวดน่ะมึงเคยเจอเปล่า เป๊ะเป๊ะโอ้โหหน้า3กับกงตรงนี้แต้มเรานำอยู่จั่วมาเป็น10แล้วก็จั่ว ห่วยกูไม่น่าดื้อเลยป่ะ โอ้แต่แรกก็จบเสือกอยากโชว์เหนือโชว์เท่บักร้อน ก็ลองละนะครับโอเคพอแล้วดีกว่า10เท่าของเงินทุนของเรานะเพื่อนๆเอาที่จริงแม่งได้900 บาทนะครับแต่กูเสือกไปดื้อไงเมื่อกี้โอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้พอแล้วดีกว่านะครับผมโอเคก็ขอบคุณที่รับชมมาจนจบนะครับผมใครที่ไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับกลุ่มน้ำเด่นกลุ่มศึกษาข่าวไพ่นะครับศึกษาการเงินดีๆนะครับเพื่อนฝากไว้ด้วยนะครับผมมาได้เลยที่ลิงก์ปักหมุดนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
पैसा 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 पैसा, सारी और पैसा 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 पैसा, सारी और पैसा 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 पैसा, सारी और पैसा।